สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับคุณครูหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูหมวยก็มีหน่วยการเรียนมาฝากก็คือหน่วยอ่าสิ่งของเครื่องใช้เด็กๆรู้ไหมคะ สิ่งของเครื่องใช้คืออะไร ไปดูวันที่หนึ่งกันเลยค่ะ ก็คือสิ่งของเครื่องใช้ภายในห้องเรียนอ่าห้องเรียนเด็กๆมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยก็ต้องมีโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีก สมุด หนังสือ ดินสอ แล้วก็สี ยางลบอ่าแล้วที่สำคัญอะไรมาโรงเรียนต้องมีอะไรคะ กระเป๋าอ่าเด็กๆคะ นี่แหละสิ่งของเครื่องใช้ภายในห้องเรียนนะคะอ่าต่อไปนะคะเป็นวันที่สองค่ะ วันที่สองก็คืออะไรคะอ่าสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านเด็กๆรู้ไหมคะ ภายในบ้านของเรามีสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้างอ่าอย่างแรกเลย การทำความสะอาดก็คือ ไม้ถูพื้น ไม้กวาด ถังขยะ ไม้ปัดขนไก่ แล้วก็อะไรเตารีด เอาไว้รีดผ้า พัดลม ผ้าเช็ดตัว เครื่องซักผ้า แล้วก็ภายในครัวก็มีอีกด้วยนะคะ ก็คืออะไรคะ อย่างแรกเลยต้องมีมีด กระทะ ช้อน ชาม จาน แล้วอีกอะไรคะ เตาแก๊สนะคะ อันนี้คือสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเป็นวันที่สามค่ะ ก็คืออะไรคะอ่าเครื่องใช้เครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตร เด็กๆรู้ไหมคะ การเกษตรเขาใช้อะไรคะ ก็คือการปลูกผักทำสวนนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยก็ต้องมีอะไรคะ บัวรดน้ำอ่าเสียม จอบ แล้วมีอะไรอีก พลั่วนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสายยางรดน้ำด้วยนะคะ และที่สำคัญก็มีกรรไกรตัดปีกของการตัดแต่งสวนด้วยนะคะอ่ะต่อไปเป็นวันที่สี่ค่ะ วันที่สี่ก็คือ เครื่องมือเครื่องใช้ในอ่าของช่างนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ช่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้องมีขวาน ค้อน ตะปู ไขควง แล้วมีอะไรอีก เลื่อย อ่า เลื่อยที่เอาไว้ใช้เลื่อยไม้นั่นเองนะคะ นี่คือเครื่องมือช่างนะคะ เด็กๆไหนลองทวนอีกทีนี้มีอะไรบ้างนะ มีขวาน มีค้อน มีตะปู อ่าแล้วก็เลื่อยนั่นเองนะคะนี่คือเครื่องมือเครื่องใช้ของช่างนะคะอ่าต่อไปวันที่ห้าวันสุดท้ายคือประโยชน์และก็โทษนะคะแล้วก็การเก็บรักษาของนั่นเองอ่าประโยชน์ของการเก็บรักษาคืออะไรคะก็คืออ่าเก็บไว้ให้เป็นระเบียบหาสิ่งของนั้นง่ายมากอ่าจะได้เก็บของเก็บของให้เป็นระเบียบนะคะแล้วก็เวลาเราจะใช้แล้วก็จะไปหาได้ง่ายเองส่วนโทษนั่นเองก็คือโทษอะไรคะสิ่งของเครื่องใช้ที่เราไม่ได้เก็บเนี่ยมันก็จะพังเสื่อมสภาพไปนะคะใช้ไม่ได้แล้วก็จะหาของไม่เจอนั่นเองนะคะอันนี้คือโทษของมันนะอ่ะแล้วก็คุณครูหมวยก็มีหน่วยการเรียนมีอ่าเพลงเกี่ยวกับหน่วยการเรียนมาฝากด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังครูหมวยต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้คุณครูหมวยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า
สิ่งของเครื่องใช้มากมายมีอยู่หลากหลายให้เราได้ใช้ไม้กวาดไม้ถูพื้นไม้ขนไก่ ทำความสะอาดให้บ้านเราน่ามอง เครื่องครัวเคียงหม้อกระทะทัพพีมีดตะหลิวกระชอนกลองค้อนตะปูไขควงเลื่อยก็ต้อง มีไว้ซ่อมของภายใน บ้านเรา สิ่งของเครื่องใช้มากมายมีอยู่หลากหลายให้เราได้ใช้ไม้กวาดไม้ถูพื้นไม้ขนไก่ ทำความสะอาดให้บ้านเราน่ามอง เครื่องครัวเคียงหม้อกระทะทัพพีมีดตะหลิวกระชอนกลองค้อนตะปูไขควงเลื่อยก็ต้อง มีไว้ซ่อมของภายใน บ้านเรา